กลุ่มนี้ เป็นจิตสายป่านะ อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของ ลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นผู้ที่ใฝ่ใจในบุญ ลืมชื่อแล้ว เพราะนะ ลงรถนี่ไม่ไม่ไม่ได้กราบเหมือนหมูนะพอลงรถปั๊บนี่ ลงเปิดประตูได้ก็กราบเลยนะ <laughs> ลงดินกราบเลย เข้ามาลงจากรถเปิดประตูปั๊บกราบเลยนะ กราบลงจากรถเลยยังไม่ได้ปิดประตูรถนะ กราบก่อนแล้วโอ้ นี่ใจแปลกๆเจ้านี้นะ เป็นเป็นคุ้นคุ้นหน้านะ หน้าตาเป็นเป็นคนบุญ ไม่ได้อมโรคอะไรเลย หน้าตาสดใส สำหรับผู้ชายคนนี้นะ ชื่อลืมชื่อแล้ว นะ คุยกันตลอดก็ยังลืมชื่อกันอยู่เพราะคนคนนี้แต่ว่ากลุ่มนี้ผ่านไปกลุ่มนั้นก็ผ่านไปผ่านไป เออมันไม่ได้ว่าไม่ได้อันนั้นนะไม่ไม่ได้ ว่ามีกลุ่มเดียวแต่ละวันแต่ละวันมันก็เลยลืมว่ากลุ่มนี้ผ่านไปแต่กลุ่มนั้นเข้ามาใหม่งั้นก็คุยกับกลุ่มใหม่แล้วก็ลืมกลุ่มนี้ไป <laughs> ลืมชื่อแต่ว่าหน้าไม่เคยลืมนะ อันนี้มีสัมผัสพิเศษเนี่ย การเข้ามาการเข้ามาขอนวดให้หลวงปู่หน่อยว่า เอาที่อะไรว่างั้น ผู้ชายนวดได้ก็เข้ามาที่ก็ว่างั้น จับกันยาวเลยนะ เจ้านวดไปสองสองคน แต่ว่าจับตัวกันยาวไปนู่นทั้งผู้หญิงทั้งชายเอาไม่แปลกๆ <laughs> เอา แต่ว่าแปลกแปลกนะเพราะว่ามีสัมผัสพิเศษนี่มัน เวลาแกแต่เรานี่มันเป็นสดชื่นนะ เนี่ยนี่แปลกๆเลยนะ หน้าตาแกบ่งบอกถึงเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้ผู้ที่ไม่อมโรคนะ ผู้ที่ไม่ได้อมบาปเป็นผู้มีบุญ เป็นหน้าหน้าตาสดชื่น ก็เป็นพูดเป็นตรงๆไปเลยนะ อืม นวดมาสองครั้งแล้วขอนวดสองครั้งคานขึ้นมานะเรียกหมกมามามาว่า มันเป็นบุญนะว่าพอนวดเสร็จก็เอา เท้าเหยียบหัวตัวเองไว้สาธุสาธุอย่างนั้น พอลงรถนี่กราบเลย <laughs> ไม่แปลกๆนะเจ้านี่นะ ลงรถเปิดประตูปั๊บนี่กราบเลยกราบตรงที่รถนั่นแหละ กราบแล้วก็เข้ามาอีกกราบอีกกราบเข้ามาใกล้ๆอีกกราบอีกนั่นแหละ ฟังในเทปในฟังในทางเทศใน YouTube ใน เฟซตลอดตลอดไม่ไม่ได้ไม่ได้จากเลยเพิ่นว่าโอ้ฟังเทศมันถึงใจดีว่างี้นะ นั่น ก็มีผู้มีบุญมีกุศลอยู่นะลูกนะค่อยๆขยับมาขยับมา เจ้านี้เป็นคนกำแพงเพชร กับศรีภรรยา แต่ว่าก็ ก็ดูแล้วว่า มันเหมือนกับคนคุ้นกันมาก่อนนี่นะพระเจ้านี่นะ พอมือแตะนี่เป็นเหมือนกับซ่านเข้าไปเหมือนกับอีตะลองนี่แหละ สัมผัสของแกนะ อืมผู้ชายคนนี้นะ เอามาที่พอเห็นหน้าแกมันสดชื่นนะเลยเข้ามาเข้ามามาแตะมาแตะว่าซ่านไป ขนลุกสู้ไปเออเข้าท่าเจ้านี่เอาเอาที่ เอานวดนานๆหน่อยนะไม่กลับได้ไหม จะคืนดีได้ไหมก็เลยว่า เจ้านี่แปลกนะเป็นสัมผัสพิเศษเรียกเรียกว่าสัมผัสพิเศษ สัมผัสของผู้มีบุญ นี่จะรู้พอดูหน้าตารู้เลยคือไม่ไม่ไม่มีคำว่าที่ละแค่ละคายหรือว่ามีคำว่าจิตมันจะขวางกันเลย แกเป็นความบริสุทธิ์จริงๆนะบริสุทธิ์ในกูในบางจริงนะ สำหรับแกเจ้านี่นะ ของครูบาอาจารย์อยู่ในป่าในเขาในอะไรก็ โอนเงินเขาไปช่วยว่างั้นแหละอยู่ในป่าในเขาก็ท่านจะก่อสร้างอะไรที่เขารถเข้าไม่ได้ท่านก็ก็โอนเงินเข้าไปไปช่วย ในเขตของชายแดนพม่า ในแม่สอดในอะไรนี่ก็ไปว่าว่างี้นะนะ เป็นชอบชอบทำบุญ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไอ้นั่นเท่าไหร่ ยังไม่ได้ว่าที่ได้ปราจากบ้านไปเท่าไหร่บ้างนั้น เพราะว่ามีลูกต้องรับผิดชอบอยู่ อืมถ้าถ้าลูกอยู่สบายแล้วก็ก็คงจะสองตาใจก็คงใฝ่ใจในบุญโดยถ่ายเดียวเพราะไม่อดไม่อยากอะไรนะเห็นไหมลูกนะ ทั้งไม่อดไม่อยากทั้งเป็นผู้มีบุญนะ ทั้งผัวทั้งเมียนั่น <coughs> ก็ดูสัมผัสนี้ก็รู้รู้เพราะว่าจิตมันไม่ได้ขวางเลย เห็นหน้าแกนี่ก็รู้รู้เลยจิตไม่ได้ขวางเลยนะ เป็น เป็นซ่านเขากันเคลือบกันเลย มันก็ตะลองนี่จิตเอ้ยสัมผัสแบบเดียวกันก็ตะลองนี่ ตะลองแบบเดียวกันเลยพอมาแตะนี้ซ่านไป นี่ก็เรียกว่าสัมผัสพิเศษเนี่ยเป็นผู้ที่มีบุญมาตั้งแต่ในอดีตแต่ต้องมีวิบากกรรมก็ธรรมดาในการเวียนว่ายตายเกิดผู้ที่ยังไม่พ้นโลกพ้นสงสารนั่น ก็ตรงลงตรงนั้นนะ ก็ได้ว่าเออแล้วก็ให้เต็มที่ให้เต็มไม่เต็มหน่วยในในบุญในกุศล ทำใจแล้วว่านวดนวดเสร็จปั๊บก็ เอาเท้าเหยียบหัวไว้อยู่งั้นแหละสาธุสาธุงั้น สองครั้งเลยนะแกมาผมจะเปลี่ยนพยายามมาให้บ่อยครั้ง นี่เราว่าคนมีบุญนะ สัมผัสก็จะรู้นะลูกนะ มันจะซ่านซ่านไปเย็นไปไม่เหมือนสัมผัสร้อนของผู้มีบาปไงเนี่ย ก็แต่เรานี่เราเราจะทราบของเรานี่แหละไม่มีใครทราบแต่เราทราบของเรานี่แหละ ใครจะว่าไอ้คนนี้ ชายคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นพุทธเด็กคนนั้นเป็นอย่างนี้เราไม่เข้าไปเข้าข่ายนะ คือพอจะรู้สัมผัสตัวนั้นแต่รู้ที่ใจไม่มีการขวางกั้นนะ เนี่ย มันก็มาฟังธรรม ถ้ามีเปรตมีผีขวางมาในใจเขาเนี่ยโอ้ยไม่ออกอะทำเรานี่นะ มันไม่ออกอะจะยังไงก็ไม่ออกไม่เทศด้วย มันขวางไงมันขวางในใจนี่เนี่ย เดี๋ยวพอเขาฟังธรรมนี่มันไม่ออกอ่ะ ฟังก็รู้รู้ว่าเขาขวาง มาเพื่อเพื่อทดสอบ มาเพื่ออยากลองของ ทำนองนั้นไม่ไม่ได้มาด้วยความเคารพเทิดทูน มาเพื่ออยากจะฟังอรรถฟังธรรมหรือถามว่าธรรมถามทีนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยใช่ไหมบางอยากจะลองของบ้างอยากจะ อะไรเราเขาเรียกว่ามีทิฏฐิมานะแค่ไหนนะพระรูปนี้ทำนองนี้นะ ทำนองนี้มันจะไม่ออกธรรมะก็จะเป็น เฉยๆ เมื่อเขาถามก็จะตอบเออเขาถามก็จะตอบจะให้ผาดโผนหรือว่าทะลุดินทะลุฟ้าที่เล่าให้ผู้ที่มีจิตใจที่ เปิดเผยให้ทราบนี่ไม่ไม่ไม่ออกเลย ดังที่ได้รู้มานะ ที่มาที่วัดนี่แหละที่ห้วยดินเรานี่ หลายหลายจุดที่มา เดี๋ยวถ้าถ้าใครมานี่เพื่อเพื่อมรรคเพื่อผลยิ่งยิ่งสุดเลยอ่ะนี่ที่รู้นะ ที่รู้ภายในของเขาไม่ไม่มีการขวางธรรม เนี่ยจะเป็นสัมผัสหรือการนั่งอยู่หรือการเดินเข้ามาเขาจะสัมผัสของเขาตัวนั้น อันนี้คือความมหัศจรรย์ไง เนี่ยในความมหัศจรรย์ก็เลยไปฟังเทศน์หลวงตาในความมหัศจรรย์ของธรรม เมื่อจิต อืมมันเข้าสู่สภาวะที่ชุ่มเย็น ปฏิบัติแล้วปฏิบัติไปปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกชุ่มเย็นแล้วชุ่มเย็นอีก มันเหมือนกับสภาพของมันปกติ เหมือนกับมันอยู่ใน นิโรธสมาบัติ หลวงตามหาบัวเทศถึงว่า พระพระเจ้าพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ทุกรูปรวมถึง สมณโคดมพุทธเจ้า ผู้ที่สั่งสมบารมีมามากนี่ พระองค์นี้จะเข้านิโรธสมาบัติอยู่เจ็ดวัน สงสาวกก็เข้านิโรธสมาบัติอยู่เจ็ดวัน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เข้านิโรธสมาบัติอยู่เจ็ดวัน ก็มาจิตมันชุ่มเย็นอย่างนั้นแล้วมันจะออกมาได้ยังไง มันก็จะนั่งอยู่อย่างนั้นไม่ขี้ไม่เยี่ยว มันก็ปิดเลยลมหายใจ มันก็ปิดเลยตัวตนตัวเราเขายังหญิงยังชาย เวทนาสุขทุกข์ตัวนั้นไม่ไม่ได้อยู่ภายนอก และเวทนาสุขทุกข์ ตัวนั้นก็ไม่ได้อยู่ ภายใน เพราะตอนนั้นมันดับแล้ว ดับรูปดับเวทนาดับสังขารดับวิญญาณดับจิตมันก็ดับไปหมด มันไม่มีอะไรเลยนะ อย่างเมื่อจิตมันรวมไปรวมไปรวมไปมันก็เป็นของมันลักษณะนั้น มันก็เป็นความจริงอย่างนั้น ถ้าจะพูดถึงไม่ว่าเขาไม่ว่าเราถ้าผ่านจุดนั้นมันก็ไม่ได้สงสัยเรื่องคำว่านิโรธสมาบัตินะ ในหลวงตามหาบัวเทศโอ้ มันเรียกว่าฝังลึกเลยเรานี่นะ ฟังตั้งใจฟังด้วยแล้วก็ผ่านอย่างนั้นด้วย มันผ่านมันผ่านมาอย่างนั้นด้วย ก็ไม่ไม่ได้คิดนะว่าหลวงตาหลวงตามหาบัวเทศไว้ในบางในบางครั้ง มาฟังภายหลังเอ้า ทำไมที่องค์ท่าน ที่ทำมาก่อนนี่เราเราเราจึงเหมือนกับเรานี่รู้รู้แล้วเราก็ทำตามนั้นโดยที่เราไม่ทราบว่าองค์ท่านเทศไว้ก่อนไง พอฟังภายหลังจึงเกิดปีตินั่น เอามันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เพราะเราเรานึกว่าเราคิดเฉพาะเรารูปเดียว แต่ทำไมจึง ไปเป็นลักษณะ คิดตามองค์ท่านไปนะมันก็ทำนองนั้นนะ นี่ก็เพราะจิตที่มันเป็นลักษณะนั้นแล้วก็มันดับ องค์ท่านเทศเราก็ตั้งใจฟังนะฟังหลายวันแล้วล่ะ ฟังไม่ไม่คิดว่า จิตที่มันรวมแล้วรวมเล่าเนี่ยมันจะเป็น เหมือนองค์ท่านเนี่ยนะนี่เราก็ไม่ทราบนะเราก็เพิ่งเพิ่งได้ฟัง ท่านพูดถึงว่าจิตมันรวม รวมเข้าไปรวมเข้าไปรวมเข้าไปดับไปเลยเหมือนกับไม่มีผู้รู้ ท่านเทศไว้ นี่เราเราก็พิจารณาแต่ตองนี้เอ้า ก็จิตมันดับไปดับไปแล้วมันก็ไม่เหมือนผู้รู้มันก็ดับไปเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะเพราะนิโรธสมาบัตินิโรธสมาบัตินั้นดับจิตแล้วนะ คือผ่านผู้รู้ไปจนสักแต่ว่าหรือหรือสักแต่ว่ามันก็พูดยากองค์ท่านว่างั้น มันก็ใช่ที่เพราะว่ามันเป็นภาคปฏิบัติมันไม่ใช่ภาคปริยัตินั่น เพราะสักแต่ว่าแห่งภาคปริยัติและสักแต่ว่าในภาคปฏิบัติ จิตรวมในภาคปฏิบัติจิตรวมในภาคปริยัตินั่นมันก็แตกต่างกันอีก นั่นก็เพราะองค์ท่านได้ผ่านมาจุดนั้น ก็ใช่ที่มันดับรูปดับเวทนาดับสังดับสังขารดับวิญญาณดับจิต มันดับจิตคือไม่ให้จิตมันปรุงมันแต่งนี่เข้าใจไหมตอนนี้มันดับจิตไปนะ มันดับโดยอาการของของมันโดยอัตโนมัติไม่ใช่ว่ามีเจตนา มีเจตนาตั้งตั้งไว้ว่าจะอยู่เพียงเจ็ดวันแค่นั้นมันก็ดับรูป โดยใช้สติมีสติอยู่มันจะดับรูปดับเวทนาดับดับสังขารดับวิญญาณแล้วก็ดับจิต มันดับยังไง เนี่ยผู้ที่ผ่านตอนนั้นที่จะทราบว่าว่าไอ้ตัวนี้เป็นยังไงอ่ะ อย่างนั้นองค์หลวงตามหาบัวเวลาองค์ท่านเทศไว้นี่มันจึงเป็นอีกแบบหนึ่งไอ้เป็นจึงเป็นอีกที่บอกว่าเรานี่เข้าใจแต่เป็นอีกแบบหนึ่งของผู้ที่ไม่ผ่านนะ ของเรานี่พอฟังเทศปั๊บมันก็ฝังลึกปั๊บเลย ก็ไม่คิดว่าเรานี่จะไปรู้ไปเห็นเหมือนองค์ท่านเรื่องของเรื่องมันนั่น อ๋อก็ก็มันดับอย่างนั้นมันก็ดับไปเลยที่ ใช่ไหมล่ะ มันก็ผู้รู้ผู้รู้โดดเด่นอยู่จนนั้นมันก็คืออัปปนา หลวงปู่เทศหลายครั้งนะเทศให้ลูกหลานฟัง มันดับมันมันโดดเด่นอยู่ตอนนั้นมันเป็นอัปปนานะลูกนะ มันเป็นจุดตัวรู้เด่น มีความสุขอยู่งั้น นี่เรียกว่าอัปปนาแต่ตัวนี้ตัวรู้หายไปหายไปละเอียดไปละเอียดไป จนสักแต่ว่าองค์ท่านว่าพอตอนนั้นมันก็ระลึกถึงปั๊บเลยเอ้า อย่างนั้นก็เรานี่ก็ไปเจอเหมือนองค์ท่านที่นั่นก็สักแต่ว่าหรือไม่สักแต่ว่ามันก็เป็นเพียงคำพูดนี่เราเรียกว่างั้น นั่นเห็นไหมมันเป็นงั้นไม่ใช่ว่ามันจะเป็นด้วยความคิดนึกตึกตองมันเป็นการภาคปฏิบัติที่เราได้รู้ได้เห็นมาเรื่องของเรื่องมันมันก็เลยอยู่จุดนั้นปั๊บเลย เนี่ยพระอาจารย์มากนะลูกนะ หลวงตามหาบัวก็เลยพูดถึงว่านี่แหละที่เข้านิโรธสมาบัตินะองค์หลวงตาเทศไว้นั่นเราฟังหลายวันนั่นแหละ นี่แหละก็เข้านิโรธสมาบัติเขาว่านิโรธสมาบัติตัวนี้ จะเข้าได้เจ็ดวัน แต่รูปแต่ละองค์ก็จะออกมา เพราะว่าธาตุขันธ์มันต้องรองรับเรื่องอาหาร อย่าว่าแต่เจ็ดวันเลยเพราะว่างี้หลวงตามหาบัวว่าไม่ชั่วกับชั่วกันมันก็อยู่ได้นั่นก็เพราะว่าไม่ได้สนใจใยดีกับสิ่งใดแล้วนั่นก็เพราะจิตมันดื่มด่ำอยู่อย่างนั้นกับสภาวะธรรม ของมันโดยขาดจากสมมุติบัญญัติต่างๆในที่เป็นพวกปริยัติ และในที่เป็นปฏิบัติมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เหนือปฏิบัติและเหนือปริยัตินั่นก็เพราะว่ามันจะเป็นสภาวะที่เรารู้เอง การรู้เองเห็นเองตอนนั้นมัน พูดยากองค์ท่านว่ามันก็เป็นความจริงอย่างนั้นนะ เนี่ยก็จึง ได้พินิจพิจารณาไตร่ตรองเรื่องนี้แหละเราก็เลยเห็นลูกหลานเข้ามาถามธรรมเมื่อวานนี้ ที่มาจากราชบุรี ก็เป็นกลุ่มของ นี่แหละกลุ่มของ ญาติธรรมของแม่พักสอน แซ่ลิมนี่แหละที่เป็นญาติธรรมกัน แม่พักสอนนี่เป็นญาติธรรมกันเลย ทีนี้ก็ต้องกลุ่มนั้นก็บอกว่าได้ดีด้วยดีเพราะแม่พักสอน ถ้าไม่มีแม่แม่พักสอนนี่ก็คง ไม่มีเขาเรียกว่าความรู้สึกนึกคิด ที่ดี ขึ้นมาเลยว่างี้แหละเป็นความรู้สึกนึกคิดใหม่ เป็นความรู้สึกนึกคิดที่ว่าดีเลิศประเสริฐขึ้นมาเลยทำนองนี้ นี่คือแม่แม่พักสอน ได้พูดไว้แล้วก็เหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่ทางราชบุรีได้พูดไว้เมื่อวานนี้แล้วก็พูดถึง ทิฏฐิมานะ มันเป็นตัวกั้น ในเรื่องการทำสมาธิ ใช่การอยู่กับครูกับบานี้ไม่ใช่ว่า จะอยู่เพิ่งอยู่ว่างั้น บวชก็บวชมานานบวชหลายพรรษาแต่ว่ายังมีทิฏฐิมานะ ระหว่างธรรมยุทธ์กับนิกาย เห็นไหม ธรรมยุทธ์กับนิกายนี้แตกต่างกันยังไง ก็เพราะว่าบวชในบวชในสายนิกายพอบวชในสายนิกายแล้วก็เลยถูกเสี่ยมสอนว่าธรรมยุทธ์ นี้เป็นผู้ทำลายศาสนาเห็นไหม ครูบาอาจารย์ฝ่ายนิกายได้สอนอย่างนั้น ตั้งแต่ที่บวชมาในนิกายหลายพรรษานั่นลูกศิษย์ลูกหาจากราชบุรีพูดให้ฟังเมื่อวานนี้ก็เลยมีทิฏฐิมานะกับสายธรรมยุทธ์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ้าไม่มีหลวงปู่นี้เขาก็จะไม่ทราบเรื่องนี้เลย ทิฏฐิมานะตัวนั้นก็จะอยู่งั้น นั่นพอหลวงปู่เปี้ยงก็ให้เขาก็เลยหมอบอ๋อผมเข้าใจแล้วนั่นที่แท้ทำวินัยเป็นใหญ่ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าธรรมยุทธ์หรือติกานิกายนะหลวงปู่ว่าธรรมยุทธ์ก็ตาม นิกายก็ตามก็เป็นธรรมอันหนึ่งอันเดียวกันนะ แล้วทะเลาะกันหาวิมานเลย เราบวชมาก็เพื่อละกิเลสเรามาปฏิบัติธรรมก็เพื่อละกิเลสผู้มาทำบุญในพุทธศาสนาก็เพื่อต้องการบุญต้องการกุศลไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาเพื่อทะเลาะเบาะแว้งกันนี่นะเอาเลยว่างั้น หลวงปู่นี่ไม่ใช่ว่าเป็นธรรมยุทธ์หรือหลวงปู่ไม่ใช่นิกาย แต่หลวงปู่เป็นบุตร พระตถาคตเจ้านั่น ตรงต่อในมรรคในผล เราไม่ทะเลาะกับใครระหว่างธรรมยุทธ์กับนิกาย ธรรมยุทธ์และนิกายตัวนั้นถ้าจะพูดถึง ในความรู้สึกนึกคิดของพวกเธอพวกเธอว่าธรรมยุทธ์เป็นตัวแยกเป็นตัวแตก เป็นตัวทำลายศาสนา และพวกเธอรู้ได้ยังไงว่าธรรมยุทธ์เป็นตัวแตกตัวแยกตัวทำลายศาสนานะ ธรรมยุตหรือนิกาย ถ้าอยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกันก็ทรงมรรคทรงผลทั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าเมื่อสงฆ์แตกกันให้เข้าข้างผู้ทรงธรรมทรงวินัย ในสมัยรสี่ พุทธศาสนาเสื่อมไปมากเพราะว่าพระไม่ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอน เมื่อพระไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอน ผู้ที่ทรงมรรคทรงผลก็ไม่มี นั่นพระองค์รอจี เห็นพระมอญ อากัปกิริยาสง่างามน่าเคารพเลื่อมใส จึงก็ไปถามธรรม พระมอญนั้นเป็นผู้ที่ เก่งทางด้านปริยัติและภาคปฏิบัติ สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด พูดเรื่องวินัยอย่างละเอียดละออ จนทำให้พระองค์รอสีนั้น เข้าใจลึกซึ้งเรื่องธรรมะเรื่องพระพุทธศาสนา นั่นจึงเปลี่ยนพยายามที่จะทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองจึง บุจึงตั้ง ธรรมยุตขึ้นมาเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยแล้วก็เป็นผู้ที่ยังให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อมา เพราะผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าเมื่อสงฆ์แตกแยกกันเมื่อพระแตกแยกกันเมื่อสงฆ์แตกแยกกัน ควรเข้าข้างผู้ทรงธรรมทรงวินัย อย่างนั้น องค์พระองค์รอสี่จึงเป็นผู้ที่รื้อฟื้นพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยจะไปบอกว่าพระองค์รอสี่ เป็นผู้ที่ทำลายศาสนาเป็นผู้ที่ทำสังฆเภทได้ยังไง นั่น ใครเป็นผู้ทำทำสังฆเภทนั่นให้แยกแยะให้เข้าใจไม่งั้นพวกเราก็จะเป็นบาปเป็นกรรมอยู่งี้ต่อไปการถูกเสี่ยมสอนจากครูบาอาจารย์ กับหลักคำสอนความเป็นจริง เป็นยังไงให้แยกแยะ อย่างนั้นหลวงปู่จึงไม่เข้าข้างระหว่างธรรมยุติกนิกายหรือมหานิกาย เราเป็นบุตรของพระตถาคตเจ้าเราต้องอยู่เป็นกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเพื่อมรรคเพื่อผลโดยถ่ายเดียวนะถ้าเข้าข้างทั้งสองฝ่ายก็แสดงว่าเราลำเอียง เราไปเข้าข้างฝ่ายนี้ก็แสดงว่าเราเป็นศิษย์ฝ่ายนี้เราไปเข้าข้างฝ่ายนั้นก็แสดงว่าเราเป็นศิษย์ฝ่ายนั้นก็ถือว่าหลวงปู่ทำสังฆเภทอีก ทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีเชื่อพุทธเจ้าเชื่อหลักคำสอนของพุทธเจ้าให้ทรงมรรคทรงผลต่อไปผู้นั้นก็จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองนะ บุตรของพระตถาคตเจ้าผู้นั้น เป็นผู้ที่เคารพสูงสุด ในสมณโคดมพุทธเจ้าหรือในพุทธเจ้าทุกพระองค์ ต้องเป็นบุตรของพุทธเจ้าให้ได้ต้องเป็นบุตรของสมณโคดมพุทธเจ้าให้ได้ในปัจจุบัน ไม่งั้นจิตมันก็จะเขวทั้งซ้ายทั้งขวาว่า มหานิกายถูกหรือธรรมยุตถูก ต่างตำหนิติเตียนกันเพื่อรับสักการะเพื่อความสรรเสริญเยินยอไหมหรือว่า ติเตียนกันด้วยเหตุด้วยผล เราต้องระวังด้วย ถ้าติเตียนกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยธรรมด้วยวินัยก็สาธุยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมแต่ถ้าติเตียนกันด้วยความต้องการที่ ต้องการลาภสักการะและความสรรเสริญเดียวตอนนั้นก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนี่พูดถึงว่า ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมและผู้ที่ฟังธรรมเป็น ย่อมที่จะเข้าข่ายอย่างนั้น อย่างนั้นองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดบ้านตาดเนี่ยท่านเป็นศิษย์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็จึงแยกศิษย์ แยกศิษย์ระหว่างศิษย์หลวงปู่มั่นศิษย์หลวงปู่เสา ศิษย์พ่อแม่ครูทางด้านฝ่ายมหานิกายของหลวงพ่อชาของพ่อแม่ครูหลายรูปอย่างนั้นเวลาที่เข้าสังฆกรรม ต่างฝ่ายต่างไม่ลงกัน นั่น เมื่อต่างฝ่ายต่างไม่ลงกันก็จึงเกิดทิฏฐิมานะ ระหว่างธรรมยุตและนิกาย ต่างฝ่ายก็เกิดทิฏฐิมานะความปรองดองที่พระเจ้าทรงบัญญัติไม่เกิด ความสามัคคีในหมู่ในคณะในพวกพ้องก็ไม่เกิด นั่นเมื่อนิกาย เข้ามาสู่ธรรมยุตเมื่อเข้าลงอุโบสถ ก็ให้อยู่ข้างนอก เมื่อถึงอุโบสถเสร็จเรียบร้อยค่อย ไปแสดงบริสุทธิ์ ถือกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบแล้วไม่ก็ไม่ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ว่าถ้าทำอยู่อย่างนี้มันก็จะเป็นเหมือนลักษณะทะเลาะเบาะแว้งกัน คืออวดดีถือดีถือเด่นว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐใครเลิศใครประเสริฐล่ะทำไมจึงไม่รวมกันที่ธรรมที่วินัยใช่ไหมล่ะธรรม และวินัยนั้นเลิศนั้นประเสริฐตรงนั้นนั่น คือถ้าบอกว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่ในพระปาฏิโมกข์ก็เอาศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อในพระปาฏิโมกข์ดิ ก็จบเกมกันตรงนั้นก็อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกเย็นใจ แล้วก็เอาสมมตินี้มาใช้ที่ พวกที่ไปตัดดอกก็ไปต่อไปตัดดอกหาวิมานเลย นั่น เพราะว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อน้อยนิด น่าจะเป็นพันข้อโน่นที่เราจะดูดูแลรักษาร่วมกันไม่งั้น หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งธรรมทั้งวินัยก็จะจางหายเหมือนควันบุหรี่เหมือนที่พระมหากัสสปะเถระเจ้า ได้พูดแก่คณะสงฆ์ก่อนที่จะทำสังคายนาครั้งแรกนั้นเราเอาตรงนั้นแหละอย่างนั้นหลวงปู่จึงไม่เข้าข้างธรรมยุตและไม่เข้าข้างนิกาย หลวงปู่จะ เข้าข้างธรรมเข้าข้างวินัยเป็นบุตรของสมณโคดมพุทธเจ้าอย่างเต็มภูมินั่นหลวงปู่ไปอย่างนั้นนี่พูดให้ลูกให้หลานฟัง ไม่งั้นก็จะทะเลาะเบาะแว้งกัน นั่นเห็นไหมทางลูกศิษย์ลูกหาทางด้านราชบุรีจึงหมอบปั๊บเลยนะ ผมลงหลวงปู่อย่างสุดหัวใจถึงใจของผม ผมไม่ลงใครง่ายๆนั่นเอาไปเอาไปเอามา จากผู้ที่มีทิฏฐิมานะก็กลับกลายเป็นผู้ที่ไม่มีทิฏฐิมานะเป็นผู้ที่รู้เขารู้เรารู้ว่าสิ่งนี้ควรไม่ควร ผู้นี้สมควรที่จะยกย่องสรรเสริญผู้มีสติกำลังปัญญา อันนี้ก็ยกไว้สำหรับผู้ดี อยากเห็นไม่ใช่อะไรหรอก ผู้ที่ฟังธรรมแล้วนำไปปฏิบัติผู้นั้นเลิศผู้นั้นประเสริฐผู้ที่ฟังธรรมแล้ว ทิ้งเฉยก็ไม่เข้าท่าผู้ที่ฟังธรรมแล้วติเตียนผู้นี้ก็ไม่เข้าท่าอีก ให้พิจารณาไตร่ตรองให้สมเหตุสมผลฟังธรรมต้องฟังให้เป็นนะลูกหลานไม่ใช่ว่าฟังธรรมแล้วไปตำหนิติเตียนหรือฟังธรรมแล้วทิ้งไป ฟังธรรมแล้วเราก็ต้องรวมลงที่ใจนำไปเพื่อปฏิบัติด้วยจึงจะเข้าใจเรื่องธรรมะ ไม่งั้น ก็ไม่เข้าใจเรื่องธรรมะไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนา ก็ติเตียนกันระหว่างนิกายทั้งสองระหว่างมหานิกายกับธรรมยุตก็อยู่อย่างนี้เอ้ยนิกายไม่เข้าท่าเอ้ยธรรมยุตไม่เข้าท่าก็เอากันอยู่นี่นะ เราทะเลาะเบาะแว้งกันเองไหม อืมเราไม่เคารพพระศาสดาเลยหรือ คิดว่าตัวเองเป็นศาสดาเองหรือไง ระหว่างสองนิกาย หลวงปู่จะพูดอย่างนี้นะไม่เข้าข้างใคร ถ้าหลวงปู่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็แสดงว่าหลวงปู่ลำเอียง เข้าข้างผู้ทรงธรรมทรงวินัยเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่น ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงธุดงควัตรสิบสามอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ผู้ที่รักษาและเทิดทูนไว้ ในสมณโคดมพุทธเจ้า คือสมณโคดมพุทธเจ้าอยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญเลยหลวงปู่มั่น จะทำอะไรขึ้นนี่สมบูรณ์บริบูรณ์ของหลวงปู่มั่นด้วยความเคารพศาสดาของตัวเอง ผู้นี้จึงเลิศจึงประเสริฐสมควรที่จะยกย่องสรรเสริญทั่วสามแดนโลกธาตุนั่นลงตรงนั้นนั่น ถ้าถืออวดตนเองว่าเด่นดัง ไม่อยู่ในธรรมในวินัยก็แสดงว่าผู้นั้น ตั้งตัวเป็นศาสดาเอง ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่สมควรที่จะกราบที่จะไหว้ สมควรที่จะใช้สติใช้กำลังใช้กำลังปัญญาใช้สติใช้กำลังปัญญาก่อนที่จะ ไปกราบไปไหว้ไปประพฤติปฏิบัติตามเป็นลูกศิษย์ลูกหา เพราะยังเลือกฝ่ายนั้นเลือกฝ่ายนี้ ยังตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้ด้วยทิฏฐิมานะไม่ได้ตำหนิติเตียนด้วยธรรมด้วยวินัย คือพระพุทธเจ้าให้ตำหนิติเตียนกันด้วยธรรมด้วยวินัยผู้ที่ถูกตำหนิติเตียนด้วยธรรมด้วยวินัยก็พึงยอมรับรับฟัง แล้วแก้ไขตัวเองประพฤติปฏิบัติตาม นี่เขาจึงว่าหลวงปู่นั่นแหละไม่ดูตัวเองไปตำหนิติเตียนคนนั้นคนนี้เราเอาธรรมวินัยเป็นผู้ติเอาเอาเอาธรรมวินัยไปติเตียนเพราะเราเอาธรรมวินัยติเตียนเราก่อนนั่นขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยผู้ที่หวังบุญหวังกุศลหวังมรรคหวังผลหวังดุลหวังพ้นพอฟังแล้วก็ให้พิจารณาไตร่ตรอง ให้มีสติให้มีกำลังปัญญาไม่งั้นก็จะเป็นผู้ที่งี่เง่าโง่เขลาบ่ปัญญาแต่ถ้าฟังแล้วน้อมเข้ามาที่ใจนำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นผู้ที่ฉลาดและแหลมเองอ่ะขออนุโมทนาลูกสาธุ